สวัสดีแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้าเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มีโปรโมชั่นมาเสนอนะคะ ให้กับแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้านั่นเองนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ ห้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด เป็น แอด ไอ ดี ไลน์ นั่นเองนะคะ แล้วก็ ศูนย์ เก้า สี่ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า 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 นั่นเองค่ะ ติดต่อแอดมินเข้ามาเลยนะคะ เข้าทั้งหมดเนี่ย แปดเก้างวดแล้วนะคะ ของครั้งที่แล้วนะคะ อันนี้คือเป็นเล่มใหม่ของปี หกห้า นั่นเองค่ะ โปรโมชั่นนะคะที่ เก้าเก้าเก้า นั่นเองค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้านะคะ พบกันเช่นเคยนะคะ ประจำเดือนธันวาคมค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านอาจารย์ทิจารีเทวีโชคค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำนายดวงชะตากันเช่นเคยนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภค่ะ ก็ชาวราศีพิจิกเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ ถึง สิบห้า ธันวาคมค่ะ ก็เป็นชาวธาตุน้ำนั่นเองค่ะ
สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ในเรื่องการงานของคุณนะคะ ก็ขอให้คุณ ได้ระมัดระวังนะคะ นิดนึงในเรื่องเกี่ยวกับการงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้คำพูดนะคะ หรือว่างานที่คุณ มุ่งหวังไว้ว่าจะทำนู้นทำนี้อะไรเงี้ยนะคะ ก็ขอให้คุณติดตามงานนะคะ หรือขอให้คุณได้มีมีความรู้สึกว่าคุณ คุณต้อง ต้องใกล้ชิดกับงานของคุณนิดนึงนะคะ แล้วก็กับเพื่อนร่วมงานก็เหมือนกันค่ะ ก็ขอให้คุณได้มีความรู้สึกว่าคุณให้ความเป็นมิตรกับผู้ร่วมงานนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปนะคะ ก็จะไม่มีอะไรน่าวิตกกังวลนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ตอนนี้เนี่ยในเดือนธันวาคมนี้นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณ วิตกกังวลกับเรื่องรายได้นะคะ กับเรื่องของเงินการเงินเศรษฐกิจที่มันประดังประเดเข้ามานะคะ มันเหมือนกับคุณแก้ปัญหาไม่ตก มันก็มีเงินเข้ามาก็จริงอยู่ มีรายได้เข้ามาก็จริงอยู่ แต่มันแก้ปัญหาไม่ตก แก้ปัญหาไม่พอ มันจะต้องแก้ต่อไปอีกนะคะ คุณยังยังมีความเครียดอยู่ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันค่ะ ในความรักเดือนธันวาคมนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนิดนึงนะคะ
ค่ะ
แต่ก็ ขอให้คุณใช้สติตั้งมั่นให้ดีนะคะ มันอาจจะมีอุปสรรค มีความขัดแย้งนะคะ มีความไม่เข้าอกเข้าใจกัน ไม่ลงรอยกัน มีความขัดแย้งกันในเรื่องของคำพูด มีการทะเลาะเบาะแว้ง มีอุปสรรคอะไรต่างๆเข้ามาก็ตามนะคะ ขอให้คุณใช้สติให้ดี เพราะว่าเมื่อมันเข้ามาแล้วเนี่ย สิ่งเดียวที่จะทำให้คุณผ่านพ้นไปได้ นั่นก็คือหัวใจที่แข็งแกร่งของคุณนั่นเองนะคะ เพราะว่า ในเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างสาหัสอยู่ในเรื่องของความรักนะคะ
อืม
ค่ะ ก็ขอให้คุณตั้งมั่นให้ดีนะคะ ตั้งรับให้ดีนะคะ มันอาจจะมี มี มีเรื่องที่ทำให้คุณไม่สบายอกไม่สบายใจนะคะ หรือมีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เข้ามาหาคุณ นะคะ ก็ขอให้คุณตั้งมั่นตั้งรับให้ดีๆเลยนะคะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็ไม่น่าเป็นห่วงค่ะก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีความเครียดวิตกกังวล แต่มันก็ไม่ทำให้คุณบั่นทอนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ส่วนเรื่องของโชคลาภนั้นเนี่ยค่ะ ก็ถ้าคุณจะเสี่ยงโชคนะคะ ก็ควรจะเสี่ยงโชคกับผู้หญิงนะคะ ที่สูงวัยหรือวัยกลางคนนะคะ หรือคุณอาจจะได้รับ โชคลาภจากสุภาพสตรีนะคะ นำสิ่งดีๆมาให้กับคุณในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ
ค่ะก็ชาวราศีพิจิกนะคะประจำเดือนธันวาคมนะคะช่วงในเดือนของธันวาคมนะคะคุณระมัดระวังในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ
ความรักค่ะ
ที่อาจจะส่งผลมาจากเรื่องของการงานกับการเงินคุณหรือเปล่าที่คุณผิดหวังและคุณไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงนั่นเองนะคะแต่สุดท้ายแล้วนะคะเรื่องของโชคลาภเนี่ยคุณก็ได้โชคลาภเต็มๆอยู่แล้วยังมีการโชคลาภอยู่นะคะและคุณก็จะรู้สึกว่าได้ของกำนัลเล็กๆน้อยๆหรืออะไรที่เป็นโชคลาภทางใจให้กับคุณนั่นเองนะคะในชาวพิจิกเนี่ยเราก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะให้ท่านอาจารย์เสริมโหราศาสตร์ให้กับชาวราศีพิจิกค่ะ
อืม หาทางออกยังไงค่ะ ค่ะ ชาวราศีพิจิกเนี่ยต้องบอกว่าในพื้น ในพื้นของราศีพิจิกเนี่ยเป็นเกณฑ์ที่ดีนะคะ เขาเรียกว่าเป็นเกณฑ์นระเกณฑ์
ค่ะ
เอ่อซึ่งมีดาวราหูเป็นคาดอยู่นะคะ ทีนี้ชาวราศีพิจิกเนี่ยคำว่านระเกณฑ์เนี่ยก็คือเป็นเกณฑ์ที่วาสนาของคุณน่ะ ชื่อเสียงกิตยศ ของคุณทรัพย์สินสลึงคารของคุณเนี่ยมันจะหลั่งไหลมาเป็นสายน้ำนะคะเพียงแต่ว่ามันจะเป็นจังหวะไหนเมื่อไหร่เนี่ยเราต้องมาดูดวงชะตาตรวจดวงชะตาให้คุณอีกทีนึงแต่ชาวราศีพิจิกเนี่ยนะคะเป็นชาวราศีที่ที่ค่อนข้างค่อนข้างดีราศีหนึ่งเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นธาตุน้ำด้วยนะคะนี่เมื่อเป็นธาตุน้ำเนี่ยแต่ในราศีพิจิกเนี่ยเป็นธาตุน้ำกรดนะคะเมื่อเป็นน้ำกรดเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกไว
อืม ค่ะ
ต่อสิ่งที่มากระทบใจคุณ ถ้าคุณโกรธ คุณก็จะโกรธแบบหุนหันพลันแล่นเลยแบบโกรธแบบเอาเรื่องเลย เหมือนเหมือนคุณอยากจะสาดน้ำกรดไปอย่างนั้นเลย แต่พอคุณหายแล้วค่ะ คุณก็จะเป็นน้ำที่ปกตินะคะ ฉะนั้นเขาเรียกว่าชาวราศีเนี้ยโกรธง่ายหายเร็วนะคะ ก็นั่นคือพื้นดวงของชาวราศีพิจิกค่ะ
เราลาชาวราศีพิจิกท่านนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ